คือมันมีข่าวนะคะว่าเมื่อคืนนี้มีการไลฟ์ของทางพระมหาไพรวัลย์วรวรรณโนคุณผู้ชมคะประกาศลาสิกขาบทนะคะแต่ว่ามันก็มีที่มาที่ไปนะคะคุณผู้ชมคะเอ่อเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับเจ้าอาวาสนะคะของวัดเนี่ยที่ไม่ได้ขึ้นตำแหน่งไม่ได้เลื่อนตำแหน่งคุณผู้ชมคะตัวพระมหาไพรวัลย์ก็บอกมันไม่เป็นธรรมนะตรงนี้เนี่ยแล้วก็บอกเลยนะคะว่าถ้าไม่ได้เลื่อนตำแหน่งจริงๆเนี่ยจะต้องขอลาสิกขาบทนะทีนี้เนี่ยพระมหาทางมหาเถรสมาคมเนี่ยก็บอกนะคะว่าพระมหาไพรวัลย์เนี่ยไม่ควรต่อรองในลักษณะนี้เพราะว่ามันเหมือนเป็นการข่มขู่พระสังฆาธิการด้วยนะคะติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณเยาวลักษณ์โบราณมูลค่ะ
ครับ อืม
พระเดชพระคุณท่านอาจารย์เจ้าคุณพระราชปัญญาสุธี ครูบาอาจารย์ที่อาตมามองว่าเป็นผู้ใหญ่ซึ่งมีพรหมวิหารธรรม ไม่ได้ล้างตำแหน่งอธิบดีสงฆ์ของวัดสร้อยทอง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามซึ่งมันไม่ชอบด้วยพระธรรมวินัย ซึ่งมันไม่ชอบด้วยพระธรรมวินัย อาตมาจะสละ ความเป็นพระ เพื่อที่จะเอา ผ้าไตรจีวรที่นุ่งห่มมาเนี่ย สิบกว่าปีเนี่ยถวายบูชาธรรม กับเจ้าคุณอาจารย์
พระมหาไพรวัลย์พระนักเทศน์ชื่อดังประกาศลาสิกขาบทหากพระราชปัญญาสุธีรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองไม่ได้รับการแต่งตั้งขึ้นเป็นเจ้าอาวาสโดยตั้งใจว่าหลังสึกจะกลับไปดูแลแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็งก่อนร่ำไห้เล่าความทรงจำในคืนที่นอนกอดแม่ก่อนจะบวชเณรในวันรุ่งขึ้นทำให้บรรดาศิษย์และ เอฟ ซี รู้สึกช็อกไม่น้อยจนกลายเป็นกระแสดราม่าและชื่อของพระมหาไพรวัลย์ก็ตะกายขึ้นอันดับหนึ่งเทรนด์ทวิตเตอร์วันนี้ พระมหาไพรวัลย์เปิดใจกับทีมข่าวสำนักข่าวไทยถึงสาเหตุที่ประกาศสึกจากความเป็นพระเพราะเห็นความไม่เป็นธรรมมีการก้าวก่ายในการแต่งตั้งเจ้าอาวาสทั้งๆที่ประชุมมหาเถรสมาคมเมื่อ ยี่สิบ สิงหาคมมีการเสนอชื่อพระราชปัญญาสุธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองรองเจ้าคณะภาค สิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองแล้วส่วนสาเหตุที่ทำให้ไม่ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสน่าจะมาจากการไลฟ์ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ของตนเองและพระมหาสมปองที่ช่วงหลังถูกตักเตือนมาเป็นระยะ จึงขอแสดงความรับผิดชอบและไม่ขออยู่ภายใต้ความไม่เป็นธรรมอีกต่อไป
ที่มันมีข่าวนะหูออกมาก่อนหน้านี้ว่า รักษาการรูปปัจจุบันท่านจะไม่ได้เป็น ด้วยสาเหตุว่านั่นแหละ ท่านไม่สามารถจัดการอาตมากับพระอาจารย์สมปองได้กรณีที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อะไรคนจัดการเราไม่ได้เล่นงานเราไม่ได้ก็จะไปลงกับท่านเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรม คือแต่ก่อนเนี่ยตำแหน่งเจ้าวาดเนี่ยมันต้องเป็นไปโดยธรรมใครอาวุโสสุดมีความรู้ความสามารถมีสมณศักดิ์ที่เหมาะที่ควรแก่การที่จะได้เป็นเจ้าคณะผู้ปกครองก็จะปล่อยให้เป็นรูปนั้นจะได้ดูแลเขาจะไม่ก้าวก่ายกันมากแต่ยุคนี้มันถึงแต่มารู้สึกว่าโอ้ก้าวก่ายกันถึงขนาดว่าแม้แต่พื้นที่ในวัดก็ไม่มีความเป็นธรรม มันเยอะไป เป็นการใช้เสรีภาพที่ตัวเองมีใช้ ฐานะของความเป็นภิกษุของความเป็นพระลูกวัดสร้อยทองที่เราจะแสดงอารยะขัดขืนที่เราจะไม่เห็นด้วยกับความไม่เป็นธรรมเท่านั้นเองฮะไม่ได้คิดว่าเราสึกแล้วมันจะต้องเปลี่ยน เขาจะต้องเปลี่ยนคำสั่งเจ้าวาดจะต้องได้ในที่สุดถึงไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็ยืนยันตามนั้นถ้าไม่ได้แต่มาก็สึกเท่านั้นเอง
ทั้งนี้พระมหาไพรวัลย์ยืนยันว่าจะไม่ย้ายไปอยู่วัดอื่นเพราะปัญหาไม่ได้อยู่ที่วัดแต่อยู่ที่โครงสร้างคณะสงฆ์อย่างไรก็ตามขณะนี้ยังไม่ได้วางแผนว่าจะทำอาชีพใดหลังจากลาสิกขาบท
มันก็ไม่คิดถึงมันหรอกคนมันไม่อดตายหรอกฮะปู่เย็นบอกว่าขนาดหอยมันไม่มีขามันยังไม่อดตายเลย แต่มาก็ไม่อดตายหรอกก็ไปอยู่ไปบ้านไปที่ตั้งใจที่เป็นภาระหน้าที่ นัยยะสำคัญที่สุดของการที่สึกคืออยากไปไปดูแลโยมแม่ซึ่งตอนนี้ป่วยเป็นโรคมะเร็งอยู่ให้คีโมอยู่ แล้วก็บ้านจะมามีตมาเป็นลูกชายคนเดียวด้วยไม่มีคนอื่นที่ดูแลก็มีโยมพ่อที่ดูแลอยู่ถ้าเราสึกไปเราอาจจะไปช่วยเรื่องนี้ได้ขอได้กลับไปบ้านก่อนแล้วไปตั้งต้นที่นั่นแล้วมันมีหลายอย่างฮะตมาว่าตมาที่ที่ตมาทำได้มีพื้นที่สื่ออะไรเราก็มีเพจของเรามีกลุ่มคนซึ่งเขาอาจจะยังเมตตาเราอยู่เอ็นดูเราอยู่ก็ได้ฮะเดี๋ยวนี้คนก็ขายของออนไลน์เยอะแยะไป
ทางด้านกรรมการมหาเถรสมาคมเผยว่าการแต่งตั้งเจ้าอาวาสพระอารามหลวงเป็นเรื่องของคณะสงฆ์และมหาเถรสมาคมเห็นชอบตามพรบคณะสงฆ์พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยก่อนหน้านี้เมื่อ ยี่สิบ สิงหาคมได้มีการเสนอชื่อเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองให้กับมหาเถรสมาคมเพื่อพิจารณาแล้วแต่ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการทำให้พระมหาไพรวัลย์ออกมาตั้งข้อสังเกตและเรียกร้องความเป็นธรรมว่าหากพระราชปัญญาสุธีไม่ได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองพระลูกวัดคนดังอย่างพระมหาไพรวัลย์ประกาศลาสิกขาบท เรื่องนี้กรรมการมหาเถรสมาคมชี้ว่าพระมหาไพรวัลย์ไม่ควรมีการต่อรองลักษณะนี้เพราะเปรียบเสมือนเป็นการข่มขู่พระสังฆาธิการ
อันนี้อันนี้ไม่ไม่ควรจะมาต่อรองแบบนี้
ค่ะ
ไม่ควรจะมาต่อรองแบบนี้ส่วนจะว่าถ้าไม่ตรงนี้ไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสผมจะสึกก็ถ้าอาตมาเป็นเจ้าคณะใหญ่ก็เออสึกเลยได้ดีกว่า
อืม
แต่นี่เราไม่ใช่นะ
ค่ะ
สงฆ์นั้นมันไม่ใช่เรื่องจะมาต่อรองกันแบบนี้
ค่ะ
อ่าก็ ควรจะถ้าจะสึกไปสงบสงบเนี่ยคนจะชื่นชมแต่ถ้ามาต่อรองแบบนี้มันไม่มีใครชื่นชมเท่าไหร่มั้ง
ส่วนบรรยากาศที่วัดสร้อยทองตลอดทั้งวันนี้มีบรรดาศิษย์และ เอฟ ซี จำนวนมากไปให้กำลังใจพระมหาไพรวัลย์ที่วัดอย่างไม่ขาดสาย เยาวลักษณ์โบราณมูลสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน